สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว ซี พี พาทัวร์พบกับผมแจ็ค ซี พี ครับโอ้ยหลายอย่างน้อยมาดิ วันนี้เราจะมาเจอกับสายพันธุ์ใหม่ๆลงสนามแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาปนาตำบลขอแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ เรามาดูครับสายพันธุ์ใหม่ที่ผม จะพาพี่น้องไปดู ซี พี สามแปดเก้า นี่ไงครับพี่น้อง ดูเลยครับดูเลยครับดูเลยครับเนี่ยแกนเล็กเมล็ดลึกนะฮะเราไปตามหาผู้ใช้จริงกันเลยตอนนี้แม่อยู่ตรงไหนไม่รู้ตามผมไปเลย
ดิฉันก็ชื่อนางละอองชาวนาค่ะ เป็นชาวบ้านนาปนาเฮานี่แหละค่ะ ที่ปลูกข้าวโพดของซีพีกาปลูกมาตลอดตามฤดูกาลหลังนานี่ค่ะ แล้วก็ชื่นชมคือมากหลายค่ะ พันสามแปดเก้าพันมาใหม่ค่ะอันนี้นะต้นก็แข็งแรงดีบ่มีล้มค่ะ ฝักกะใหญ่งามซี่ก็สวยค่ะขายก็ได้ราคาดีค่ะ ค่ะเบิ่งนะคะเวลาเวลาหักก็หักง่ายง่ายเลยค่ะฉีกออกง่ายๆค่ะเนี่ยหักปอกออกจากต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เออแกนเล็กเมล็ดลึกค่ะ คันนั้นผู้ใดสนใจอยากปลูกพันธุ์ของซีพีนี่ก็ข้อแนะนำเชิญชวนใช้พันธุ์สามแปดเก้าค่ะผลผลิตสูงค่ะ แล้วก็แกนเล็กเมล็ดลึกนะคะ ตามความรู้สึกของดิฉันที่ปลูกมาในปีนี้ค่ะ ต้นแข็งแรงดี ยืนต้นดี แล้วก็ซี่ได้เนื้อ ซี พี สามแปดเก้าเยี่ยมจริงๆ
มีกำไรตลอดปี